ที่ดินตาบอดหน้าตาเป็นแบบไหน แบบนี้ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของโฉนดนะคะ ที่พี่แคปมาเนาะซึ่งง่ายๆนะคะ ที่ดินตาบอดเนี่ยจะไม่ติดกับที่สาธารณะ หรือภาระจำยอมอะไรเลย แปลว่าไม่มีทางออกนะคะ พูดง่ายๆนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูในตัวของโฉนดนะคะ จะมีหลักหมุดต่างๆนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นหมุดนะคะ มีอยู่ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะถ้า เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยติดคลองก็ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ออกเป็นที่สาธารณะ ตรงนี้ติดที่ดินนะคะ ฝั่งนี้ก็ติดที่ดิน ฝั่งนี้ก็ติดที่ดินค่ะ และฝั่งนี้เนี่ยอาจจะเป็นถนนก็ได้หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่คาดว่าน่าจะเป็นถนน ซึ่งถ้าสมมติว่าถ้าเป็นถนนนะคะ มันจะต้องเขียนว่าทางสาธารณะตรงนี้นะคะ ถึงจะไม่ใช่ที่ดินตาบอด หรือเขียนว่าภาระจำยอม ถึงจะไม่ใช่ที่ดินตาบอดนะคะ แต่ถ้าในโฉนดไม่ได้ระบุนะคะ มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นที่ดินตาบอด ดังนั้นถ้าใครจะไปเลือกซื้อ ที่ดินดูให้ดีนะคะ ขอเลี่ยงที่ดินตาบอด เพราะไม่งั้นเนี่ยจะไม่สามารถจำนองได้ ให้เราไปทำกระบวนการยกเป็นที่สาธารณะ หรือว่าจดภาระจำยอมก่อน เพราะมันไม่มีทางออกค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องทำให้เรียบร้อย ไม่งั้นจะไม่สามารถจำนองได้ ยกเว้นว่าเรามีการซื้อขายเงินสด อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ หรือไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นเจ้าของที่ดินฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วอยากจะซื้อเพิ่มเพื่อที่จะได้ที่ดินที่มันติดคลองด้านบนนะคะ ก็เป็นไปได้อันนี้ไม่ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าในกรณีที่เราจะจำนองกับธนาคารเฉยๆ จะมีปัญหานะคะ ถ้าใครกำลังจะเลือกซื้อที่ดินนะคะ ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะสำคัญมากนะคะฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ